จึงมากินก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ย
จึงเกิด รีบอะไรคะเนี่ย
อุ้ยอยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊แดง อยู่ตรงเส้นทางลาดพร้าวนะคะร้านนี้คนกินหลายค่ะเป็นร้านดัง เดี๋ยวมาซิมึงดูมื้อนี้อากาศ35องศาร้อนมาก อุ้ยอันนี้ใส่ทุกอย่างค่ะพี่น้องตีนไก่เลือดอีหยังนี่ น่องอุ้ยสิอิ่มอยู่บ่เนี่ย มันสิอิ่มอยู่บ่
เบิ้ลค่ะ
ใส่ผักก่อน เสิร์ฟ ชอบกินผัก ต้องใส่พริกหลายๆมันถึงจะแซ่บ เดี๋ยวกินบ่ได้
ไป
ผักแบบตักได้ตามใจชอบ หน้าตาดีไหมคะในกล้อง
ดีมาก
แล้วคนล่ะคะ
มาก ไปค่ะซิมเบิง
เดี๋ยวซดน้ำ น้ำมันแบบ เข้มข้นอะแซ่บผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่แบบแซ่บๆเด้อเพื่อนพี่น้องหนาเส้นทางลาดพร้าวคนเยอะมากตอนนี้เต็มเลยค่ะ
จริงค่ะ ว้าว
ขอแบบ
โอ้
แนะนำ ถูกต้อง ลองกินเลยบ่ มะระเหรอเธอ
มาลาค่ะ
เดี๋ยวหัวมันขมบ่
ไม่ขมค่ะพี่
หรอแมนอยู่บ่ ถ้าเบิ่ง react ตอนกินมะระด้วยว่าจะขมบ่
ยังไง
อร่อย บ่ขม
เห็นไหมล่ะ
ดี ดีทุกอย่างไม่ขอความ เป็นไรล่ะ
เป็นไงครับ โอ
เด็ดจริง
้ สุดยอด โนหนึ่งจริง
ทาลิปก่อนค่ะ ไม่ได้ดูกระจกเลยนะเนี่ย
รีบอะไรคะเนี่ย
ลิปไส้กรอกค่ะลิปติดภักดีลิปนุชซี่เอง
เดี๋ยวไส้กรอก
ก๋วยเตี๋ยวไก่แซ่บแห้ง ป้าว